Amazing Tarot Amazing Tarot ว้าว Amazing Tarot
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่พลังงาน random วันนี้เป็นหัวข้อที่น้องๆขอกันเข้ามานะคะ ความรักที่จบไปฟังให้ดีนะ ความรักที่จบไปเขาเสียดายคุณบ้างไหม แน่ใจนะว่าอยากจะฟังหัวข้อนี้ แล้วถ้านักพยากรณ์วาสนาไม่สามารถพาคุณไปท่องโลกลาเวนเดอร์ วิ่งในสวนดอกไม้ กล้วยไม้ป่า คำพยากรณ์อาจจะบอกออกมาว่าไม่เสียดาย คุณจะรู้สึกอย่างไร เพราะว่านักพยากรณ์วาสนาจะอ่านตามพลังงานหน้าไพ่เท่านั้น แต่เพื่อความอบอุ่นใจของคุณเนาะ เราฟังไปพร้อมๆกัน เลยเลือกที่จะใช้ไพ่ที่เป็นพลังงานเหมือนให้คุณเข้าถึงได้แล้วกันนะคะอ่ะเน้นย้ำนะคะ หัวข้อความรักที่จบไปจะจบไปนานแค่ไหนหรือเพิ่งจบฟังนะ เขาเสียดายคุณบ้างไหม เจ้าของพลังงาน random หัวข้อคลิปนี้คือชาวธาตุไฟ ชาวธาตุไฟได้แก่คนที่เกิดราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู ลัคนาเมษ ลัคนาสิงห์ ลัคนาธนู ฟัง random นี้ไปพร้อมๆกันนะคะ ก่อนอื่นนะ นักพยากรณ์จะเป็นตัวแทนหยิบให้ก่อนนะคะ จบไปความรู้สึก ขอดูความรู้สึกคุณดีกว่า ว่าแข็งแรงพอที่จะฟังกับสิ่งที่เกิดขึ้นตามพลังงานหน้าไพ่ของโชคชะตาหรือเปล่า หัวข้อนี้นะคะ คลิปนี้ไม่มีวันหมดอายุตราบใดที่คุณมาเจอในครั้งแรก ให้ถือเป็นโชคชะตา ให้ถือเป็นพลังงานนะคะ และบางทีคุณอาจจะได้คำตอบแม้ว่าคลิปนี้จะผ่านหลายปีแต่คุณเพิ่งมาเจอนั่นแหละค่ะ อาจจะเป็นถึงเวลาที่ความบังเอิญจึงนำพาคุณให้เข้ามาสู่ช่วงเวลานี้นะ มาเดี๋ยวเราไปดูต่อนะคะ ในตำแหน่งของคุณกันดีกว่า ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot ค่ะ ขอดูในตำแหน่งใบแรกของคุณนิดนึงนะ ว้าวไพ่พลังงานอบอุ่นก็มาจริงๆนะคะ เดี๋ยวช่วงไพ่เล่าเรื่องเราจะไปดูว่าราศีหรือนักษัตรเดี๋ยวจะมีตัวเลขสมพงษ์สัมพันธ์ด้วยว่าเขาคนนั้นเสียดายคุณหรือเปล่าราศีอะไรนะณเวลานี้ต้องพลังงานของคุณคุณยังรักเขาอยู่ค่ะเอาพูดตรงๆนะ คุณยังรักเขาอยู่ คุณยังรู้สึกถึง วันที่เรายังรักกันไม่นานนี้เลย ต่อให้คุณเลิกกันไปนานแค่ไหนหรือเพิ่งเลิกคุณยังรู้สึกถึงความอบอุ่น การมีช่วงเวลาดีๆกับเขา การที่คุณได้สัมผัส ได้กอดกัน ได้ไปในทุกๆกิจกรรม ได้ไปพบปะผู้คนในช่วงเวลาที่คุณมีความสุขร่วมกัน มันดีมากๆเลย เพราะฉะนั้นมันเป็นความผูกพันที่ฝังใจแล้วค่ะ ยากที่คุณจะลืมได้นะคะ ตำแหน่งใบที่2ค่ะ เขาเป็นคนที่จริงจังในสายตาของคุณนะคะ เป็นคนที่เอาการเอางาน เป็นคนที่มีความมานะเสมอต้นเสมอปลาย ในช่วงเวลาที่คุณกับเขารักกัน และณเวลานี้แม้ว่าเราจะเลิกกันนะคะ นักพยากรณ์ไม่แตะนะคะ ใครผิดใครถูกในการเลิก แต่จะมาดูว่าเขาเสียดายคุณหรือเปล่าหลังจากที่เลิกกันนะคะ เหมือนคุณมองว่าเขาเป็นคนจริงจัง เวลาตัดสินใจแล้วก็จะตัดสินใจอะไรไปเลย ทีนี้ เขาเป็นคนที่อาจจะไม่ใช่สเปคที่คุณปรารถนาทั้งหมด แต่เขาเป็นคนที่ใช่ ในบรรดาความสัมพันธ์ทั้งหมด เขาเป็นคนที่ใช่ที่และถูกใจคุณที่สุดนะคะ เพราะช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันเขาก็เต็มที่กับคุณจริงๆ นี่คือสิ่งที่ คือตอนนี้เลิกกันแล้ว แต่คุณเนี่ยยังมีเรื่องข้อดีของเขาอยู่ในหัวใจอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะ ตำแหน่งใบที่3คุณอยากให้ความรักกลับมาค่ะ แม่ ทำไมอ่ะ ตอนนี้มันกลายเป็นคุณกำลังคิดถึงเขานะ คุณอยากให้ความรักกลับมา คุณอยากให้ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิม นะคะ กลับมาสานต่อความฝันที่เราเคยสร้างร่วมกันในช่วงเวลาที่เรารักกัน แล้วก็ทำอนาคตที่เราเคยวาดฝันเอาไว้อะว่าเราจะมีอนาคตด้วยกันอย่างไร ก็อยากจะให้ทำด้วยกันอีก ในเวลาเนี้ยคุณอยากจะให้เขารู้สึก แล้วก็กลับมาง้อคุณอย่างตั้งใจและจริงจังในการกลับมา ในเรื่องราวของการกลับมารักกันใหม่ คุณพร้อมที่จะให้โอกาสแล้วก็ให้อภัย หรือใครผิดใครถูกไม่รู้ แต่คุณพร้อมที่จะให้เขากลับมา ไม่ว่าเขาจะผิดหรือถูก หรือเขาจะเป็นแบบไหน มันไม่สำคัญ คุณอยากให้เขากลับมานะคะ คุณถึงอยากรู้ว่าเขาเสียดายคุณบ้างหรือเปล่า มา หลังจากนี้เป็นต้นไป เป็นการอ่านดวงชะตาของเขา ความรู้สึกของเขาบนพลังงานหน้าไพ่จะไม่มีความรู้สึกของคุณแล้วนะคะ คุณได้บอกมาอย่างชัดเจนแล้วคุณยังรักเขาอยู่และปรารถนาในตัวเขาอยู่ อ่ะ ไปค่ะ เข้าสู่ไพ่เล่าเรื่องค่ะ ไพ่กำลังจะเล่าเรื่องราวตามโชคชะตา ระหว่างนี้นะคะ อาจจะด้วยพลังงานใดๆ หรือความบังเอิญ หรือโชคชะตาพามาอธิษฐานในใจค่ะ ถ้าคุณอยากรู้ให้ราศีของเขาขึ้น ให้ความรู้สึกของเขาที่อยู่ในใจขึ้น ให้หลายสิ่งหลายอย่างที่คุณอยากรู้จงได้คำตอบในคลิปนี้ อธิษฐานจิตค่ะ ในระหว่างที่คุณอธิษฐานจิต นักพยากรณ์อยากจะบอกว่าแม้คำพยากรณ์เนี่ยจะเข้าถึงหัวใจของคุณหรือเป็นเรื่องราวของคุณก็ตาม แต่ก็อย่านำคำพยากรณ์เป็นตัวตัดสินชี้วัดดวงนะคะ ฟังสบายๆ เพราะว่าคลิปนี้เป็นการทำนายดวงแบบภาพรวม ใช้วิจารณญาณค่ะ อย่างที่บอกใครถูกจริตในการอ่านดวงแบบนี้ อยากเรียนรู้อยากแลกประสบการณ์นะคะ มาเรียนไพ่ยิปซีกับนักพยากรณ์ได้นะ จะเป็นออนไลน์เจอตัว1ต่อ1 หรือว่าจะเป็นกลุ่มเป็นคณะยินดีไปสอนให้นะคะ มีคู่มือของตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไพ่ไรเดอร์เวทเนาะไรเดอร์เวทไพ่78 ดอ การอ่านไพ่ในระบบโหราศาสตร์ การอ่านไพ่ระบบตีปัจจะ การนำ12ภพเรือนชะตาผสมกับทาโร่นะคะ ก็ยินดีค่ะ หรือว่าการอยากจะเรียนลูกดิ่ง pendulum เป็นอะไรที่พยากรณ์ง่ายที่สุดละ pendulum ไม่จำเป็นต้องมีอะไรเยอะนะคะ และก็สุดท้ายค่ะ การหาเบอร์มือถือสมพงษ์กับอาชีพ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ มาค่ะ เรามาเข้าสู่โหมดเรื่องราวของเรากันดีกว่านะ เห็นชัดกันไหมเอ่ยเดี๋ยวนะพ่อก็หยิบโอเคขยับให้เห็นชัดนะคะ ก่อนอื่นนะคะ อยากจะเรียนแบบนี้ พลังงานของคุณในเวลาเนี้ย คือบอกไปแล้วแหละบรรทัดที่1นั่นแหละ เรามาดูกันดีกว่าว่าราศีที่คุณอธิษฐานจิตอยู่ในใจ ใช่คนที่คุณอยากรู้หรือเปล่า แล้วคุณอยากรู้ใช่ไหมว่าเขาเสียดายคุณหรือเปล่า คนคนนั้นนะคะ เป็นคนที่เกิดในราศีเมษค่ะ ราศีสิงห์ ราศีธนูค่ะ ราศีเมถุน ราศีตุล แล้วก็ราศีกุมค่ะ ตรงราศีแล้วกรุณาฟังให้จบคลิป ถ้ายังไม่ตรงราศีไปเชื่อมโยงให้ตรงนักษัตรนะคะ นักษัตรของเขานะคะ เป็นคนที่เกิดปีขาน ปีเถาะ ปีมะเสง ปีมะเมีย ปีละกา และก็ปีวอกค่ะ นี่คือนักษัตรของเขานะคะ มีตัวเลขสัมพันธ์ มีตัวเลข1 มีตัวเลข7และมีตัวเลข0 1 7 0 เป็นอะไรกับคุณได้บ้างคะ มีความเกี่ยวพันตัวใดตัวหนึ่ง 2 ตัวหรือ 3 ตัว ถ้าเป็นวันเกิดมันจะเกี่ยวพันเลข1นะคะ เกี่ยวพันเลข7 เกี่ยวพันเลข10นะคะ วันที่10นะคะ วันที่11 วันที่17 วันที่20นะคะ วันที่21 วันที่27 วันที่30 31 นะคะ มีความเกี่ยวพันนะคะกับคำว่าวันอาทิตย์ วันเสาร์ มีความเกี่ยวพันนะคะกับมกราคม กับกรกฎาคมนะคะ ตุลา พฤศจิกา แล้วก็ธันวา ไม่รู้หรอกมันมีความสำคัญกับคุณอย่างไร แต่อาจจะมีตัวใดตัวหนึ่งที่สมพงษ์สัมพันธ์ อาจจะเป็นช่วงเวลาคบช่วงเวลาเลิกก็ได้ มีเลข1 เลข7 และเลข0 อาจจะตรง1ตัว 2 ตัว 3 ตัว ขึ้นอยู่กับชะตาดวงของคุณแต่แนะนำอยากจะบอกว่าลองทบทวนและย้อนกลับไปนะคะ ไม่ต้องรีบร้อนนะ ทบทวนกลับไปหน่อย ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าเราจะตอบโจทย์อะไรในหัวข้อนี้ของเรานะคะ เราจะตอบว่าคนรักที่จบไป ตอนนี้เขาคิดกับคุณอย่างไร อารมณ์ที่เหลืออยู่ที่เขารู้สึกถึงคุณนะคะ และการที่เขาเสียคุณไป เขาเสียดายหรือเปล่า เรามาดูอารมณ์ที่เหลืออยู่ของเขากันก่อนภาพรวมขึ้นมาแบบนี้นะคะ ต้องถามว่าในช่วงเวลาที่คุณกับเขารักกัน สิ่งที่เขาทำให้กับคุณไม่ว่าจะเป็นความตั้งใจ ความจริงจัง แล้วก็การทำทุกอย่างเพื่อคุณอะเพราะเขารักคุณจริงๆ The Star ค่ะ คุณเป็นเหมือนดาวอะเหมือนที่เขาอธิษฐานในใจ เหมือนหญิงในฝันชายในฝันน่ะ แล้วคุณก็หล่นมาตุ๊บมาเป็นคู่ของเขาอะเพราะฉะนั้นเขารักคุณอยู่แล้ว ในช่วงเวลานั้นนะ รักแล้วก็อาจจะดูแบบคลั่งรัก หรือว่าดูแล้วภูมิใจในตัวเองที่มีคุณเป็นคนรักด้วยซ้ำไป เขาพยายามพัฒนาตัวเองนะคะทำตัวเองให้ดี ให้เพียบพร้อม ให้สมกับความรักที่คุณกับเขาได้ให้เกียรติกันซึ่งกันและกันนะคะ และเขาก็อยากให้ชีวิตของเราเต็มที่เขาก็ คือแต่ละคนก็จะเจอคู่แตกต่างกัน แต่ตัวเขาเนี่ย มีความรู้สึกว่าเขาอะจะทำให้คุณเหมือนมีความสุขอะจะเปย์ให้กับคุณจะพร้อมนะคะ และตัวเขาก็มักจะไปคุยกับใครหลายๆคนเลยว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นความสัมพันธ์ที่พิเศษของเขา คุณเป็นคนที่พิเศษของเขา และคุณก็เป็นคนที่เขารู้สึก โอ้ที่สุดที่สุดในใจอะคือ ไปพูดชมคุณไปบอกเพื่อนไปบอกคนรอบข้างว่าคนนี้แหละ คนนี้ใช่เลยพ่อของลูกแม่ของลูก คนนี้คืออนาคตคนนี้คือคนที่ใช่ อันนี้ต้องยอมรับ เพราะตอนนั้นคุณก็รู้สึกได้จริงๆ ว่าเขาอะ present คุณเต็มที่ แล้วคุณก็ดีใจที่เขาอะเอาใจคุณเต็มที่ คือต้องยอมรับว่าในช่วงเวลานั้น คุณกับเขาอะ คือเลิศจริงๆอะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆ จนคุณรู้สึกว่านี่คงเป็นโชคชะตาแล้วแหละ เขาก็เป็นเนื้อคู่เรา เราก็เป็นเนื้อคู่เขา คือคุณไม่คิดจะเถียงอะไรในใจเกี่ยวกับเรื่องของการรักกันเลยนะคะ และสิ่งที่วาดฝันอย่างที่บอกค่ะ เขามองคุณเป็นครอบครัว มองเป็นเนื้อคู่ มองเป็นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ และเขาก็มีความสุขที่ได้ใช้ชีวิตอยู่กับคุณ ได้เรียนรู้ ได้คบหา และตัวคุณอ่ะก็ แหม ก็ take care เขาอ่ะ แบบดูแลเขาอย่างดี ต้องใช้คำว่าดูแลดี ประดุจลูกอ่ะคุณก็ take care เอาใจใส่ดูแล คือคู่เนี้ย ไม่น่าจะเลิกกันได้เลยนะ แต่อย่างที่บอกค่ะ แทบจะ เหมือนคนอื่นก็มองว่าคู่ของคุณเป็นคู่ที่ต่อให้ทะเลาะกันแทบตายก็ไม่เลิกอ่ะบางคู่เนาะ พ่อแง่แม่งอนยังไงก็ไม่เลิก บางคู่ต่อให้ ยังไงซะก็ไม่เลิก คือคู่เนี้ย คนหลายคนก็มองว่าไม่น่าจะเลิกหรอก โอ้ย มันทะเลาะกันกี่ครั้งก็ไม่เลิกหรอก มันรักกันจะตาย หรือคุณอาจจะไม่เคยทะเลาะกันเลย แต่คุณรักกันมาก แต่เขาเรียกว่าคลื่นใต้น้ำเนาะมันก็มาแหละ ทีนี้ นักพยากรณ์วาสนาจะไม่ไปแตะเนาะว่าใครผิดใครถูก แต่ให้รู้เลยว่าในช่วงที่เขารักคุณ เขาก็รักคุณจริงๆ ในช่วงที่คุณรักเขา คุณก็รักเขาจริงๆ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจนเป็นความผูกพัน และช่วงเวลาที่คุณรักเขา คุณก็เต็มที่กับเขาจริงๆ คุณดูแลเขาจริงๆ ไม่ได้มีการแบบ กักความรู้สึกกันเลยอะเพราะไพ่เนี่ยคุณสังเกตไพ่10ใบไม่มีตำแหน่งเสียเลย ไม่ว่าจะเป็น The Empress ไม่ว่าจะเป็น The Sun นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโชคชะตา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผูกพัน การบอกทุกคนว่าคนนี้คือคนที่ฉันรักที่สุด ไม่มีเสียเลย แล้วเดี๋ยวเราไปดูต่อค่ะ ตอนนี้อารมณ์ของเขาที่เหลืออยู่ก็ยังคงมองว่าคุณเป็นคนที่ ดีที่สุดในช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตเขามากๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อค่ะ คำถามข้อต่อมา เขาเสียดายบ้างไหม ที่เลิกกับคุณโอ้โหเรามาคำถามนี้กันเลยเขาเสียดายบ้างไหมที่เลิกกับคุณนะคะ เราได้ดูอารมณ์ที่เหลืออยู่แล้วเขาก็ยังคง รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่ที่สุดทีนี้เรามาดูตัวของเขาณเวลานี้เราเลิกกันแล้ว เขาเสียดายบ้างไหมใบที่หนึ่ง คุณเป็นคนเก่งซึ่งเขาเถียงตรงนี้ไม่ได้คุณเป็นคนที่มีดีในตัวเองทุกคนมีดีแตกต่างกันแล้วแต่สไตล์แต่เขามองว่าคุณเป็นคนที่เก่งคุณเป็นคนที่เต็มไปด้วยพลังงานของ การดูแลตัวเองและการดูแลเขาที่ดีและต่อไม่มีเขาเขามองว่าคุณก็สามารถที่จะใช้ชีวิตได้อย่างดีอ่ะเขามองลักษณะแบบนี้เลยสมบูรณ์แบบในตัวของคุณเองนะคะ ถามว่าพลังงานนี้คือ เหมือนเขากำลังบอกตัวเขาเองว่าเป็นเขาแหละที่นอกลู่นอกทางหรือเผลอหรือทำในสิ่งที่มันไม่ดี และถามว่า พลังงานเปรียบเทียบสองใบนี้มันบ่งบอกว่าคุณอะ เคยได้ยินคำนี้ไหม คนอ่อนแอ ฉันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเขา ไอ้พวกเจ้าน้ำตาเรียกความสงสารในขณะที่อีกคนแกร่งมากๆเหมือนไพ่โชคชะตากำลังบอกว่าคุณแกร่งมากๆจนเขาไม่ต้องห่วงอะไรเลย คุณดีมากๆจะต้องได้เจอคนที่ดีกว่าเขาอย่างแน่นอนคุณเก่งมากๆจนแทบที่เขาไม่ต้องห่วงเลยแต่ขนาดมันมีอีกเงานึงเนี่ย มันโผล่พรุบขึ้นมาเนี่ย มันเจ้าน้ำตาสะเงาะสะแงะออซออเชาะ บอบอแบะแบะคือประมาณว่า มารยาจน <tsk> คั้นขาดคุณไม่ได้ ต่อมความสงสารเขามันก็เลยสะเทือนเลื่อนลั่น เขาก็เลยมองว่าการที่เขาเป็นแบบนี้ แล้วทำให้คุณทุกข์ใจคือ มันไม่ดีต่อคุณน่ะ แล้วเขารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ไม่ดี เป็นคนทำให้คุณทุกข์ ซึ่งบางทีเขาอาจจะพูดไม่จริงคุณก็ได้ หรือว่าเขาอาจจะเป็นคนที่พาตัวเองไปทำเรื่องเหลวไหล ทำให้คุณต้องเสียศรัทธาในตัวเขาก็ได้ ณ เวลาเนี้ยเขารู้สึกว่าเขาจำเป็นที่จะต้องอยู่กับใครสักคนหนึ่งที่ไม่สามารถยืนหยัดด้วยตัวเองได้ แล้วก็น่าสงสาร น่าสงสาร อารมณ์ประมาณนั้นน่ะ แล้วมันยุติธรรมไหมเนาะ ในเมื่อคุณเก่ง แต่ไม่ชอบคนเก่งเนาะ ชอบคนออซอ ตายแล้ว เขามองว่าการตัดสินใจของเขาในเวลาเนี้ย มันทำให้คุณไม่ทุกข์ เมื่อคุณไม่ทุกข์ นั่นหมายถึงมันเป็นเส้นทางที่ดีต่อคุณ อาจจะไม่ดีต่อเขา แต่ในเมื่อ ใบนี้ขึ้นมาอีกแล้ว แต่ในเมื่อเขาตัดสินใจไปแล้ว เขาก็มองว่ามันเป็นเรื่องของโชคชะตา คือไม่ได้มองว่าตัวเองผิดซะทีเดียว มองว่าเป็นเรื่องของโชคชะตา นะคะ และสิ่งหนึ่งที่เขาอยากจะบอกว่า ถ้าเขายังเป็นแบบนี้อยู่ เขาจะทำให้คุณทุกข์ นอนร้องไห้ เครียด กังวล แล้วคุณก็อาจจะไม่ มันเสื่อมศรัทธาในตัวเขา แล้วเหมือนเขาแบบ เขามองว่าการตัดสินใจครั้งนี้มันเป็นอะไรที่ถูกต้อง เขาบอกบรรยากาศพาไป โชคชะตาพาไป ดวงดาวลิขิตไป และเขาก็ไหลไปตามโชคชะตา อะ เหมือนประมาณว่าไหลลงไปในบ่อน้ำครำอย่างเงี้ย แล้วก็น้ำลงท่อ ท่อไหลไปไหนก็ออกทะเลไปก็อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ คุณดีเกินไปอะ จนเขารู้สึกว่าไม่อยากทำให้คุณเสียใจอะ และเขาไม่สามารถที่จะแยกตัวเองหรือแบ่งเวลาอะไรได้ ชีวิตเขาตอนนี้มันวุ่นวายจังเลย มันวุ่นวายมากเลยนะ เขาวุ่นวายกับสิ่งที่เขาเผชิญอยู่ วุ่นวายกับความสัมพันธ์ใหม่ๆ อะ มีความสัมพันธ์ใหม่ๆด้วยนะ วุ่นวายกับ หรืออาจจะเป็นแค่คนคุยก็ได้ คือตอนนี้ชีวิตเขาวุ่นวายมากเลยนะ เขาเลยไม่อยากทำให้คุณทุกข์ และเขาก็อยากจะเอาเวลาทั้งหมดเนี่ยทุ่มเทให้กับตัวเอง โฟกัสกับงานที่ทำอยู่ให้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือจะไปเรียนต่อก็จะไปเรียนต่อตามเป้าหมาย ตอนนี้เหมือนชีวิตเขาวุ่นวายนะ เขาคงไม่กลับไปหาคุณหรอก เขาอยากจะทำตัวเองให้ดีกว่านี้ ต้องขอโทษด้วย ใบต่อมา และถ้าเมื่อไหร่ที่เขารู้สึกว่าตัวเขาอะโลดแล่นมากพอ มีชื่อเสียงหรือประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่เขาวางไว้กับตัวเอง หรืออนาคตของเขามันดีขึ้นนะคะ เขาอาจจะกลับมาหาคุณก็ได้ แอะ นี่อาจจะกลับมาหาคุณก็ได้ นั่นหมายความว่าณเวลานี้เขาไม่กลับนะ เขาไม่กลับนะ เพราะชีวิตเขาวุ่นวายมาก วุ่นวายนู่นนี่นั่น แต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาปิดกั้นความรักนะคะ เพราะเขามีไพ่ตำแหน่งของความวุ่นวายเกี่ยวกับความสัมพันธ์ด้วย นั่นหมายถึงตัวเขาก็ยังเปิดใจคุยกับคนอื่นต่อไปนะคะ และตัวเขาเนี่ยทำตัวเองให้บรรลุวัตถุประสงค์ของเขาก่อน ถ้าวันหนึ่งเขาสำเร็จ วันหนึ่งนะ เขาอาจจะกลับหรือจะกลับมาหาคุณก็เป็นได้ โอ้โห คือเหมือนจะจากไปแต่ไม่อยากให้คุณเสียใจมาก เหมือนจะพูดเพื่อไม่ให้เขาตัวเขารู้สึกผิดมาก อารมณ์แบบนี้ แต่คือ เอาจริงๆ ไม่ได้เสียดายนะ แต่มองว่าณเวลานี้เราไปต่อไม่ได้ และเขาต้องการโฟกัสกับตัวเขาเอง โดยที่ไม่อยากให้คุณทุกข์ทรมานใจ อันนี้ก็ย้อนแย้งไปหมดนะคะแต่ถ้าอนาคตดีอาจจะกลับมาก็ได้นะ อันนี้เขาเรียกว่าโยนหินถามทางนะ เราไปดูกันว่าเสียดายหรือไม่เสียดายใบที่1ขอฟันธงหน่อย3ใบ The Star เขาบอกแล้วคุณคือสุดยอดปรารถนาของเขา คุณเป็นรักที่ดีที่สุดของเขา เป็นอะไรที่โลกใบนี้ส่งให้เราทั้งคู่มารักกัน ช่วงเวลาที่เรารักกันเป็นช่วงเวลาที่วิเศษที่สุด อุ้ยแต่เขาปลงแล้วเขาคิดว่าเวลานั้นมันไม่สามารถหวนคืนกลับมาได้ ได้แต่ปลงอนิจจัง ได้แต่ปลง แล้วได้อยู่กับนิ่งๆ อยู่กับตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่าอยากให้คุณอโหสิกรรมให้เขา อยากให้คุณยกโทษให้เขา ถ้าเขาทำผิดพลาดหรือเผลอไปทำอะไรที่กระทบใจคุณ เฮ้ย ก็พูดง่ายๆอะนะ คือถ้าสรุปง่ายๆ คือคุณเป็นคนที่ใช่ที่สุด คุณเป็นคนที่เขารักที่สุด คุณเป็นคนที่ดีที่สุด แต่ถามว่าเสียดายไหม เขาก็เสียดาย แต่เขามองว่าเวลานี้ชีวิตเขาวุ่นวาย เขาขอไปจัดการชีวิตเขาก่อน และถ้าอนาคตซึ่งเขาไม่ได้บอก deadline หรือไม่ได้บอกว่ากี่เดือนกี่ปี ถ้าอนาคตเขาสำเร็จ เขาจะกลับมาหาคุณ แล้วจะสำเร็จไหมล่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่ไม่มีอะไรการันตี เพราะไม่มีเวลา และเป็นเรื่องของอนาคตเขาไม่ใช่อนาคตคุณ แต่ถ้าคุณกับเขาอยู่ด้วยกัน มีความคาดหวังว่าจะสร้างอะไรด้วยกันตาม step เวลา อันเนี้ยเรายังคงใจชื้นเพราะเรากับเขายังอยู่ด้วยกัน แต่ณเวลานี้ไม่ เขาจะกลับมาหาคุณไหมอะจริงๆ มาดูกันหน่อยซิ อยากจะกลับมาหาคุณไหม ณ ตอนนี้เหมือนเขาโฟกัสกับเพื่อนไปเรียบร้อย ใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนนะ โอ้ยชีวิตเขาไม่ห่างหายเรื่องความรักหรอกนะคะ อาจเขาจะกลับมาหาคุณไหม อาจจะกลับมา หรือไม่กลับมาก็ได้ หรือเราจะกลับมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันก็ได้ เขากักไปหมดเลยอะ เขากักคุณแม้กระทั่งตอนนี้เขาก็กักคุณนะ เพราะอะไร แสดงว่าเขาเสียดาย แต่เขาก็ไม่ได้อยากมีคุณตอนนี้ แต่อนาคตไม่แน่ แล้วคุณไว้ใจไหมล่ะ เพราะเขาไม่ได้ปิดกั้นดวงความรักแถมเขา popular ซะด้วยสิ ถ้ารักกันจริงทำไมไม่อยู่ต่อ มีแต่คุณตอนนี้แหละที่รักเขาแล อ่ะขอให้โชคชะตาดึงสติกันหน่อยสิโชคชะตาขาช่วยดึงสติหนูหน่อยค่ะโชคชะตาใบที่1ขึ้นมาเป็นไพ่4ดาบนะคะ Magician อุ้ยสะท้อนเขาหมดเลยนะสะท้อนเขาหมดเลย ไพ่กำลังเตือนสติบอกว่า คนที่คิดจะกลับมาหรือคนที่คิดจะเสียดายมันต้องไม่ใช่คุณ ถ้าคุณทำเต็มที่แล้วคุณอยู่กับมุมของคุณไปเลยคุณอยู่กับเวลาปัจจุบัน เพราะโชคชะตาบอกว่าคนที่ควรจะคิดได้คือเขา คนที่ควรที่จะทำอะไรให้มันดีก็คือเขาคนที่ค้างคาคาราคาซังมันก็คือเขาเพราะฉะนั้นณเวลานี้ถ้าเขาไม่อยากกลับมามันก็คือเขาต้องการแบบนั้นถ้าเขาจะกลับมาคือเขาต้องการแบบนั้นแสดงว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับอารมณ์เขาทั้งหมดอารมณ์อารมณ์แล้วก็อารมณ์ ดังนั้นคุณไม่มีสิทธิ์ไปคาดหวังหรือไปคาดเดาหรือต่อให้คุณรักเขาแทบตายถ้าอารมณ์เขาไม่อยากกลับเขาก็ไม่กลับเพราะตอนนี้ไพ่พลังงานก็ย้อนแย้งไปหมดเลยเขายังไม่มีเส้นทางที่จะกลับมา แต่สิ่งหนึ่งที่เขามั่นใจและตอบทุกคนได้เลยว่าคุณคือคนที่ดีที่สุดในช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตเขาที่โลกใบนี้ส่งคนมาให้เขาได้รักคุณคือคนที่ดีที่สุดแต่เราก็ต้องพักกันแค่นี้นี่คือเรื่องราวของคุณค่ะสุดท้ายปลายทางคุณจะรอไม่รออยู่ที่คุณแล้วล่ะนะคะก็ฝากเอาไว้นะคะสำหรับเรื่องราวเหล่านี้ ฝากผู้ใจดีเอ็นดูนะคะกดปุ่มขอบคุณหรือปุ่ม Super Thanks กดได้ทั่วโลกนะคะปุ่มนี้จะเป็นปุ่มที่สนับสนุนช่องค่ะที่ทาง YouTube จะทำขึ้นเป็นปุ่มที่ปลอดภัยนะคะแล้วก็เพื่อสนับสนุนในเรื่องราวของการสานต่อเรื่องของการพัฒนาการอ่านไพ่ชุดใหม่รวมถึงการต่อบุญกันนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ